ไปยังไง สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวนะครับ เมื่อกี้เราเลี้ยวตรง อบต. อะไรนะ อบต. ห้วยแห้ง นี่ก็เรามากับเอ็กดัมซิ่งครับ สองคันวันนี้ ทีมงานแซมวิ่งก็กลับบ้านแล้ว นี่ก็ก่อนจะกลับทางผ่าน เราจะมาเที่ยว แถวนี้อุดมสมบูรณ์ดีมากเลย ต้นไม้ต้นกล้วย ยังเลยครับยาย ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่สุรินทร์ครับ
โอ้ อยู่ไกลมากเลย
ใช่ครับ นี่ครับ ของที่เราใช้อยู่บ้านนะครับ ของที่เราใช้อยู่บ้านเราวันนี้จะให้ควาญนะครับ เตะกับพ่อควาญให้นะครับ นี่ครับ ไปเจิมกัน เฮ้ย เกือบลืมอีกตัวหนึ่ง อยู่ที่นี่อะ ให้พ่อศักดิ์ชัย
พ่อศักดิ์ชัย
นี่เจิมให้ครับ วันนี้เราเอาของดีจากสุรินทร์มานะครับ เอามาเจิมอยู่ที่นี่ครับ ใช่ครับ นี่ครับ มีเอกลักษณ์อยู่เจ็ดประการ แล้วเราก็จะเอาไปให้ควาญนะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลย ผมเพิ่งเห็นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้ก่อนดีกว่านะครับ ไปไหว้พ่อประกำก่อน เป็นยังไง อยู่นี่สนุกไหม สบายไหม โอ้โห อยู่กี่คนนี่ ฮะ อ๋อ เยอะอยู่ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไหว้ก่อน
ไหว้ศาล
ใช่ไหว้ศาลก่อน
ไหว้ศาลก่อน
9 ดอก
กี่ดอกนะ
9 ดอก
9 ดอก นี่ก็ มาไหว้ศาลก่อนครับ9 ดอก พ่อพาย เอกชัยครับผม ไหว้เลย
สุดเลยอ่ะ
9 ดอกใช่ไหมพี่ เอ๊ะ9 ดอกใช่ไหม
ยอดเลย
ยอดเลย
เอาเดี๋ยวบอก
ค่ะเดี๋ยวบ้านก่อน
สวยงามมากเลย นี่ครับจะเอา เข้าโดมนะครับ
หนีฝน
ท่านโดนฝนไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไข่ในหินน่ะเคยเห็นไข่ในหินไหม
โอ้โห
เยี่ยงชีวิต ดูแลยิ่งชีวิตนะครับ
เรามีของดีเนาะเราก็ต้องนะ
ครับ ที่หน่อย
สวยเลยอ่ะ
วาสนาของเราไง
ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
จอดขวางประตูออกใช่ไหม
เดินอย่างสง่าเลยครับ
เดินอย่างสง่าราศีเลย
โอ้โหดูเดินแบบเต็มเท้าอ่ะ เต็มเท้าเลยอ่ะ
อืม
จริงๆเดินเต็มเท้าจริงๆและตัวใหญ่ด้วย
สวยนะ โอเค
สวย7 ประการอ่ะ
7 ประการครบเลยเหรอ
ใช่
มีประการอะไรบ้างพี่
เกือบ ก็นั่นนะ
ช้างเผือก
นี่ไง
เป็นเผือกเลยใช่ไหม
ใช่
มีครบ7ประการเลยครับดูครับหนึ่งตาขาว เพดานขาว เล็บขาว ขนขาว พื้นหลังขาว ขนหางขาว
อวัยวะ
อวัยวะขาวอู้ครบ7ประการเลยครับดูครับลงแล้ว
อยากจับอ่ะ จับได้ไหม
ครับ
ต้องมาตอนกลาง
ฮะ
ช่วงอาบน้ำ
จับตัวนี้ไม่ได้
ไม่ได้พี่วีไม่อยู่ประธานไม่อยู่
ฮะ
ประธานไม่อยู่ครับผมดูแลเฉย
อ๋อ ทำไงจะมีบุญเนาะวาสนา
เดี๋ยวผมโทรหาแกเพราะแกออกไปทำธุระข้างนอกถ้าแกอยู่ แกอนุญาตให้เข้าก็เข้าได้ครับ
นั่นแหละ ไม่มีบุญวาสนาเลยเนาะ
รู้มีบุญแล้วมันได้มาดูเนี่ย พ่อไผ่พ่อไผ่ พี่วี
เราไม่ได้จับก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
เอาไปเตะให้หน่อยวะ เราไม่มีบุญไม่เป็นไรครับ เราก็เอาของที่เราใช้อยู่บ้าน
มาแตะ
นี่ครับ
วันหน้าก็มาได้ครับเสาร์อาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็มาได้มั้งแค่นี้สุรินทร์ไม่ไกลหรอกกดรถปูดเดียว
แตะครับ
ขอบคุณครับ
เขาจะเอาขึ้นคู่กับ110นะ
ต้องสับให้แบบนี้เลย โอ้โห ดูขนาดกินครับ ยังสง่าเลย พ่อพลายเอกชัย ครั้งแรกครับ ในชีวิต
ผมแผนกอาหารครับเดี๋ยวสักพักก็ต้องออกเดินทางอยู่แล้ว
เห็น ออกเดินทางไปไหน
เห็นเนี่ยคุณนี่แหละ
ไป หญ้าตัด
ควานธาตุเนี่ย
อ๋อ
อืม
ต้องหาครึ่งต่อครึ่งอะแกกินครึ่งหนึ่งเหยียบทิ้งครึ่งหนึ่ง
<laughs>
ใช่ใช่ใช่ ต้นกล้วย โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
ตัดสินใจอะไรไม่ได้
แค่นี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของชีวิตแล้วนะ
ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิป
ไม่ใช่
ของพี่
ต่อไปครับ
ต้องใช้
นะถ้าเกิด